เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบนาฬิกาสิบนาทีอนุทินยืนยันกระทรวงสาธารณสุขไม่มีปัญหาเปิดสถานบันเทิงขอแค่มีความพร้อมตามมาตรการรอศบคประเมินด้านความปลอดภัย สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีธนกรเผยนายกรัฐมนตรีชวนคนไทยเร่งรับวัคซีนครบโดสกำชับสาธารณสุขจังหวัดลุยชุดเคลื่อนที่ฉีดให้ประชาชนนับถอยหลังสัปดาห์แห่งการฉีดวัคซีนสู่เป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดส สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีพลตำรวจตรีสุรินทร์สสสงขลาเรียกร้องศบคเปิดเก้าด่านชายแดนไทยมาเลเซียอำนวยความสะดวกคนไทยข้ามแดนไปทำงานเพิ่มนักท่องเที่ยว สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีสสก้าวไกลพากลุ่มนักดนตรีกลางคืนฟ้องรัฐเรียกค่าเสียหายปมปิดสถานบันเทิงกระทบหนักไร้การเยียวยา ล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนายแพทย์อุดมที่ปรึกษาสบคย้ำต้องพร้อมก่อนเปิดสถานบันเทิงวันเปิดเร็วอาจไม่ได้ฉลองปีใหม่ขณะยังไม่ต้องกังวลการกลายพันธุ์ไวรัสโควิดในแอฟริกา
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup